สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน ตอนนี้อยู่ท่าเรือC3 แหลมฉบัง ออกมารับตู้ตั้งแต่ตี 4 มาจอดอยู่ตำแหน่งตั้งแต่ 7 โมงจนฮอดปานนี้ RTG บ่มายกให้จักเทื่อ โรงงานก็เปิด นัดเปิดรับตู้ 8 โมง ติดสายอีกแล้ว มาเบิ่งอ้ายเขา อ้ายเขากำลังเฮ็ดอีหยังอ้ายเขา ตัวแรง ตัวแรง สายหลอน
อะไรสายหลอน
โอ้ อ้าย อันนี้อัดวิดีโอเด้นี่ สิพาเฮ็ดหยังน้อ
แต่งหลอดไฟอยู่ แต่งหลอดไฟ
มาซ่อมรถ มาซ่อมรถ
ระหว่างที่รอ RTG นะครับ เรามาซ่อมรถกันเล่นนะครับผม
รื้อรถเล่น
เอ้ย ตัดสายกูซะเนาะวันนี้เนาะ เที่ยวแรกตัดได้
ย่อมันตัด ย่อมันตัดล่ะ ก็เลยจ่มในหน้า ก็เป็นซี่แหละ
ตัดไม่ได้ครับ ตัดไม่ได้
อันนี้ตัวแรงนะครับ นี่ตัวแรงนะ แรงฮอดรถ แรงฮอดคนครับ
คนบ่แรง
อันนี้แม่นห้องครัวบ่นี่
ที่อยู่ที่กินครับ